สั่งกระเทียมมาทางเพจออนไลน์นะครับ ก็เห็นราคาถูกดีเนาะ ก็เลยสั่งมาสองโลนะครับ กลับกลายเป็นว่า <laughs> กระเทียม ยังไม่แห้ง ยังสดอยู่นะครับ ก็เห็นราคาถูกดีเนาะ แล้วก็ถูกกว่าท้องตลาดนะครับ ท้องตลาดเป็นกระเทียมที่แห้งแล้วนะครับ อาจจะเบาแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูง อันนี้เห็นว่าถูกก็เลยซื้อมานะครับ กลายเป็นกระเทียมสดยังไม่ค่อยแห้งนะครับ ก็ทำไม่ได้ครับผมจะต้องนำมา เอาไปตากแดดซะแล้วครับผม เพื่อที่ให้เขาแห้ง เป็นการเก็บไว้ได้นานนะครับ ไม่งั้นอย่างนี้จะเน่านะครับ จะเน่าก็จะ มาทำจุกทำจุกกระเทียมนะครับ แบบนี้นะครับ เอาไปตากเอาไปแขวนไว้นะครับ สำหรับกระเทียมที่ซื้อมานะครับ เป็นกระเทียมม่วงกระเทียมไทยนะครับ เป็นกระเทียมที่กลิ่นหอมนะครับผมว่าแล้วว่าแล้ว <laughs> เห็นราคาถูกดีนะครับ ที่ได้ได้ ก็เป็นกระเทียมที่ยังไม่แห้งนะครับ ก็ เป็นตามปกตินะครับสำหรับ กระเทียมมันสดแล้วก็ต้นด้วย เพิ่มความหนักไปด้วย ก็ทำให้น้ำหนัก เพิ่มนะครับ แล้วก็ราคาก็ ค่อนข้างจะไม่แพง เพราะว่าทั้งก้าน ทั้งความสด ความชื้นยังอยู่นี่ครับผม ทำจุกไว้นี่ก่อนนะครับ เอามัดอย่างเงี้ยนะครับ เตรียมไปตาก มีหัวเล็กหัวใหญ่คล้าๆกันไปนะครับสำหรับกระเทียมที่สั่งมานะครับ ก็ยังไงครับผม <laughs> ความชื้นยังมีอยู่นะครับ โอเคเราก็จะทำจุกกระเทียมเนี้ย เอาไว้ตากนะครับ ตากเพื่อที่จะเก็บไว้ได้นานหน่อยครับ ก็ม้วนอย่างนี้นะครับ ยัดเข้ามาอย่างนี้ก่อน ไม่ต้องใช้เชือกใช้อะไรนะครับ เอาเนี้ยแบบนี้นะครับ แบบนี้อ่ะทำง่ายๆนะ เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็คงจะได้ รับประทานเยอะหน่อยนะครับ ใช้เวลา ในการกิน การใส่ในอาหารคงจะนานอยู่นะครับ ก็ตากแห้งแล้วคงจะมาแกะเป็นกลีบไปนะครับ หรือว่าจะไปห้อยนะครับ ห้อยไว้ใน ครัวนะครับผม ตามวิถีเดิมๆของ พี่น้องบ้านเรานะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับต้องกินกระเทียมนะครับ ก็ใช้เป็นเครื่องปรุงในอาหารเกือบทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะพวกผัดเนี่ย ผัดนะครับ ขาดไม่ได้เลย ส่วนประกอบของเขา ต้องมีกระเทียมนะครับ กระเทียมไทยนะครับ กระเทียมม่วงนะครับ ก็นานแล้วมันจะซื้อกระเทียมประเภทนี้นะครับส่วนมากจะเป็นกระเทียมหัวใหญ่กลีบใหญ่ ของเพื่อนบ้านนะนำมาขาย เพราะว่านั้น <laughs> ราคาค่อนข้างจะถูกนะครับ แล้วก็หัวใหญ่หัวใหญ่ ก็สำหรับใช้ใน การปรุงอาหารก็โอเค ก็ใช้เวลาในการปอกเปลือกปอกกลีบเนาะง่ายดายนะครับสำหรับกระเทียมไทยก็อาจจะกลีบเล็กหน่อย ก็จะปอกยากหน่อยใช้เวลานานแต่ว่าโอเค ก็ใช้เวลา ก็ใช้วิธีการตำตำโขกทั้งเปลือกเนี่ยนะฮะทั้งเปลือกกระเทียมนี้ ใช้ปรุงอาหารนะครับอ่ะ จุกไว้จุกไว้นะครับอ่ะมีดินด้วยโอ้โห สองกิโลสั่งมาแต่ว่ามาชั่งดูแล้ว นะฮะ ไม่ถึงนะครับหายไปสองขีด แสดงว่า <laughs> ช่วงเวลาขนส่งเดินทางมาถึงเราเนี่ย มันคงจะแห้งน้ำหนักคงหายก็ไม่ทราบได้เป็นเพราะอะไรนะครับอ่ะ ก็จะมัดอย่างเงี้ย ทำเป็นจุกเงี้ย ขมวดเข้าไป ครับสำหรับ กระเทียมที่เราจะไปตากนะครับ จุกเข้าไปจุกเข้าไป หอมนะครับหอมกลิ่นหอมนะครับ มีดินด้วยโอ้หนักดินด้วยเนาะแม่ค้าก็ เอาทั้งดินมาให้เลย เพิ่มน้ำหนักเข้าไป ดูมีดินด้วยนะครับอืม อย่างว่าตาเราไม่เห็นนะครับซื้อของทางออนไลน์ ก็โดนหลอกมาก็เยอะ เจ็บมาก็เยอะนะครับ <laughs> ไม่เฉพาะกระเทียมเท่านั้นนะครับเสื้อผ้าก็โดน สวยหรูนะครับสั่งมา ได้ผ้าคีริ้วนะครับเพจโอ้โห ทำกันได้หลอกลวงผู้บริโภคนะครับ อันนี้กระเทียมก็โอเคน้ำหนักไม่ถึงนะครับน้ำหนักไม่ถึงแล้วก็ มีดินติดมาด้วยนะครับ <laughs> ไม่ค้าไม่ขายทำกันได้เนาะโอเคก็ถือว่าโอเคพอรับได้พอรับได้นะครับแต่สำหรับเพจนะครับที่สั่งเสื้อโห โปรไฟล์ ปกนี่สวยหรูนะครับสวยหรูโหสวยหรูนะครับผมราคาถูกถูก ก็ตังหงิดหงิดใจตั้งแต่แรกแล้วว่าพวกเสื้อผ้าที่สวยนะครับ ต้องโดนหลอกแน่ๆ สั่งมาโทษ ให้อะไรมาก็ไม่รู้ เสื้อเก่าๆผ้าเก่าๆเป็นผ้าขี้ริ้วนะครับ ก็นะครับบอล ผู้ขายของนะครับ เห็นใจกันบ้างนะครับเห็นใจผู้บริโภคนะครับอาจจะ ผู้ขายผู้นั้นดีก็มีนะครับแต่สำหรับผู้มี จิต เจตนาที่จะหลอกลวงก็เยอะนะครับดูดีๆนะครับแต่ไม่ได้ต่อว่ากระเทียมนะครับกระเทียมก็มีส่วนส่วนด้วยนะครับเพราะว่าราคาถูกก็โอเครู้แล้วมันถูกถูกมันคงจะมีสภาพ อย่างที่เห็นนะครับมันก็คือ เป็นกระเทียมที่ ยังมีความชื้นอยู่นะครับยังมีความชื้นอยู่ ยังมีความสดอยู่นะครับ เราต้องเอามา ตากอีกทีหนึ่งครับเก็บไว้ในครัวเรือนนะครับ ให้มันแห้งโดยธรรมชาติเขาหรือว่าจะตากแดดให้มันแห้งเลยแล้วก็จะเก็บเลยนะครับสำหรับกระเทียมที่เราสั่งมานะครับ เป็นกระเทียม ม่วงกระเทียมไทยนี่นะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วครับ สำหรับจุกกระเทียม เดี๋ยวจะไปตากนะครับ ก็จะแขวนใส่กิ่งไม้นี่แหละครับ กิ่งไม้ที่บ้านนี่แหละ หลังบ้านนี่ครับ ต้นใบหม่อน <laughs> ต้นหม่อนนะครับต้นหม่อน กำลัง ออกลูกแต่ว่าจะแขวนกระเทียมให้ตากกลางแจ้งนะครับแขวนไปเงี้ย ขอฝากไว้หน่อย ห้อยไว้เนี่ย สำหรับกระเทียม ตากกระเทียมหน่อย กระเทียมยังไม่แห้งนะครับ จุกก็ไม่ค่อยแน่นด้วย ตามนี้แหละฮะ แขวนไว้แขวนไว้ ช่วงนี้ฤดูร้อนนะครับแดดแรง คงจะแห้งเร็วนะครับ นี่ไง กระเทียมของผมที่ตากไว้ เสร็จแล้วนะครับ สักสองสามแดดเนาะจะได้แห้งนะครับโอเคกระเทียมตากแล้วนะครับ